สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงปัญหาเรื่องหนังย้วยทำไงดีครับ ปัญหาเรื่องหนังย้วยนะเกิดจากการที่เราลดไขมันเร็วๆหรือใครที่เคยอ้วนมากๆอยู่ดีมาผอมในเวลาอันสั้นก็ทำให้ผิวหนังเนี่ยเกิดอาการย้วยหรือเหี่ยว มักจะเกิดกับคนที่ลดน้ำหนักเร็วๆอาจจะเกิน สี่สิบถึงห้าสิบ กิโลภายในเวลาอันสั้นๆนะครับปัญหานี้นะครับเราต้องเข้าใจก่อนว่าไขมันใต้ผิวหนังมันเป็นส่วนหนึ่งและผิวหนังของเราเป็นอีกส่วนหนึ่งเวลาเราลดน้ำหนักไขมันหายแต่ผิวหนังยังอยู่ ซึ่งผิวหนังคนเราเนี่ยนะฮะมันเหมือนเราใส่เสื้อคูบาสูทมันเป็นเสื้อชุดคลุมทั้งหมดเลยเวลาเราตัวใหญ่ขึ้นเสื้อก็จะกลายเป็น เอ็กซ์ แอล คนที่ตัวเล็กก็จะใส่เสื้อ S ปัญหาคือเวลาเราขึ้นไปไซส์ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล เนี่ยนะครับแล้วเราอยู่ดีเราผอมลงเร็วเกินไปอาจจะกลับมาเป็นไซส์ M ทำให้เสื้อตัวนี้นะครับมันถูกยืดขยายไปแล้วเวลาเรากลับมาใส่มาอีกมันก็เลยย้วยนั่นเองบริเวณที่มักจะมีปัญหาก็คือช่วงท้องหรือว่าอาจจะเป็นช่วงหน้าอกบางคนก็มีช่วงแขนขาด้วยอันนี้จะเป็นปัญหาใหญ่มากที่คนลดความอ้วนเร็วเจอครับวิธีแก้ปัญหาหนังย้วยก่อนอื่นเลยต้องอย่าอ้วนคุณปล่อยให้ตัวเองอ้วนมากๆโอกาสที่จะเกิดอาการหนังย้วยก็เยอะขึ้นข้อที่หนึ่งที่เราทำได้คือค่อยๆลดโอกาสที่หนังมันจะค่อยๆหดตามมาด้วยเราใช้เวลาอูมากกว่าสามปีห้าปีถ้าเราลดเร็วๆสมมติว่าน้ำหนักหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลลดลงมาเหลือแปดสิบกิโลภายในเวลาหนึ่งปีเนี่ยยังไงหนังก็ย้วยข้อที่สองเล่นเวทไปด้วยสมมติว่าเราลดไขมันไปยี่สิบกิโลแต่กล้ามเนื้อเพิ่มก็จะมาช่วยพยุงบริเวณนั้นให้มันดูแน่นขึ้นแต่ปัญหาที่มักจะเกิดคือท้องเวลาอ้วนเนี่ยพุงอาจจะป่องมากนะครับพอไขมันตรงนั้นหายไปเยอะกล้ามท้องเราไม่ใช่กล้ามที่จะแบบออกมาเยอะขนาดนั้นทำให้เหลือหนังช่องท้องเยอะนั่นเองดังนั้นทำช้าๆเล่นเวทไปด้วยจะช่วยได้ครับข้อที่สามนะครับสุดท้ายเลยคืออาจจะพบแพทย์นะครับซึ่งเดี๋ยววันนี้เราไปสัมภาษณ์กับคนที่เคยคิดจะพบแพทย์เพื่อผ่าตัดตรงนี้กันว่ามีค่าใช้จ่ายยังไงเจ็บไหมและทำไมเขาถึงตัดสินใจอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันเลยดีกว่าขอเชิญเรมอนนะครับโอเคนะครับเราก็อยู่กับเรมอนกอนซาเลสเป็นนักเรียนเก่าผมแล้วก็เป็นครูสอนภาษาสเปนเขาฟังภาษาไทยรู้เรื่องแต่ว่าพูดภาษาไทยไม่ค่อยได้
ไม่ค่อย
ผมจะถามแล้วคุณเรมอนตอบเป็นภาษาอังกฤษก็ได้ How much did you weigh before?
Um, one hundred sixty-seven kilos.
น้ำหนักหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดกิโล How about now?
eighty-three kilos.
จากหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดลงมาเหลือแปดสิบสามกิโลใช้เวลาเจ็ดปีคือรู้จักกันมาประมาณสามปีแล้วเขาก็สอนภาษาสเปนผมเขาก็จะเจอปัญหามากว่าเออมีหนังย้วยเขาก็อยากจะไปพบแพทย์ Tell me about the procedure.
In Thailand, it's a lot cheaper. In the U S, about seven hundred thousand baht.
เจ็ดแสน
But in Thailand, about two hundred thousand.
ประมาณสองแสนบาท
But the incision is all the way around.
Incision แปลว่าการตัด
They cut, and then they cut,
Yeah.
And then they cut, and then they bring it together.
คือว่าเขาจะตัดตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัดข้างบนด้วย ซึ่งถ้าเกิดว่าหนังเยอะมากนะครับ ก็ยิ่งตัดเยอะ เสร็จแล้วเขาก็จะรวบดึงลงมาแล้วก็เย็บติดกัน ต้องรอให้แผลมันหายด้วย So what's the medical term for this?
Abdominoplasty.
Abdominoplasty. Plasty คือผ่าตัด abdominal คือท้อง
Mm-hmm.
การผ่าตัดช่องท้อง ซึ่งมันต่างกับคำว่า liposuction suction คือดูด lipo คือไขมัน อันนี้เป็น สอง อย่าง บางคนเนี่ยอาจจะต้องทำทั้งคู่เลย What do you think? Do you consider doing it?
Absolutely. I'm just more afraid of the pain.
I see.
And the recovery is about six to eight weeks. There's about one week where you're in bed, you can't do anything. After six to eight weeks, you can start walking. Three to four months, you can do light weight. 'Cause what happens is when you're very big, you expand. So your abdominal muscles expand. They bring the muscles back together. So you can't work out much.
So that's gonna be a big problem. It could be worth it. เอาเป็นว่าเขาบอกว่ากลัวเรื่องความเจ็บแล้วอาจจะต้องแบบพักฟื้นนานกว่าจะได้เล่นเวทอีกทีเนี่ยครึ่งปีด้วยซ้ำ maybe half a year อาจจะมีเรื่องของการทำงานเข้ามาเกี่ยวข้อง แต่ส่วนใหญ่แล้วสิ่งที่เขาคิดคือเขาคิดว่ามันอาจจะคุ้มค่า Thanks very much.
Okay, thank you.
Yep, gracias. เดี๋ยวเรามาเจอคนต่อไปกันนะฮะ Come on in. ตอนนี้เรามาคุยกับ Alex บ้าง You speak in Thai or in English?
I can do both. Yeah.
นะครับเป็นลูกครึ่งทำงานที่ Fitjunctions
เมื่อก่อนอ้วนประมาณ ร้อยยี่สิบห้า โลครับ ไม่มีกล้ามเนื้อวิดพื้นไม่ได้ ยกบาร์ยก สองจุดห้า ยังไม่ได้เลย
โอเค ใช้เวลากี่ปีถึง
โอ้ห้าหกปีนะครับ แล้วก็โยโย่ด้วยนะครับ
โยโย่ด้วย
ใช่ครับ มันไม่ตั้งใจ
โอเคนะครับ คือ Alex เราเคยวัด body fat แปดถึงเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์เขาเจอปัญหาหนังย้วย ลองดึงออกมาดู ทีนี้อยากจะให้ Alex ลองเล่าตอนที่ลดจาก ร้อยยี่สิบห้า กิโลลงมาถึงตอนนี้ทำอะไรบ้าง
ข้อมูลที่ผมรู้ตอนนั้นนะมันไม่ได้เยอะเท่านี้เลยครับ โง่มากวิ่งวันละสี่ชั่วโมงเลยอดอาหารด้วย กินแค่อกไก่ต้ม แล้วก็สลัดไม่รู้เรื่องโภชนาการหรือการออกกำลังกายหรือกล้ามเนื้อ anatomy เลย สมัย A B A C อยู่ปี สอง อยู่ประมาณ ร้อยสาม โลลดมาถึง แปดสิบแปด ภายในเดือนหนึ่ง
โอ้ร้อยสามลดลงมาเหลือแปดสิบแปด
cardio วันละ ห้า ชั่วโมงพี่
โอ้โห อันนี้จะเป็นเรื่องราวที่อย่าทำนะครับ <laughs> วันนี้เราก็จะขอแนะนำเท่านี้นะครับ เรามีเรมอนมาเป็นเคส แล้วก็เรามีอเล็กซ์มาเป็น case study ให้เราต้องขอขอบคุณทั้งสองคนมาก เราอาจจะมาเจอกับเขาสองคนในวันหลังกับ Work Out with me ซึ่งเราจะพาเขาว่าออกกำลังกายยังไงสำหรับคนที่อ้วนนะครับ สรุปให้ฟังคร่าวๆ อยากจะลดไขมันโดยที่ไม่ย้วย หนึ่ง ช้าๆ อันนี้คืออะไร หนึ่ง เดือน
เกือบ สิบกว่าโล
สิบกิโลไม่เอาแล้วครับ ไม่ดีเพราะมันจะโยโย่มันจะกลับมาอ้วนใหม่
มา
สอง คือต้อง weight training ด้วย อย่างน้อยๆ คือมีการบริหาร เพราะว่าการบริหารกล้ามเนื้อเนี่ยมันส่งผลต่อความแข็งแรงของเนื้อเยื่อครับมันเขาเรียกว่า fascia มันเป็นเนื้อเยื่อที่ก่อนจะถึงผิวหนังด้วยทำให้อันนั้นแข็งแรงขึ้น ผิวหนังก็แข็งแรงขึ้นด้วยได้ สุดท้ายมีอะไรจะฝากไหม
อ่าอย่าลดเร็วนะครับ
อย่าลดเร็ว
เดี๋ยวมีปัญหาเหมือนพี่นี่แหละ
โอเค แล้วเราเจอกันใหม่กับรายการร่างกายของฉันตอนต่อๆไปนะ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องโภชนาการหรือเรื่องการออกกำลังกายนะครับ มาให้พวกเราช่วยแก้ปัญหากับคุณที่ Fitjunction Studio ครับ เรามีทั้งหลักสูตร online training และ Personal Training สอนโดยเทรนเนอร์คุณภาพ ซึ่งจะดูแลแก้ปัญหาให้กับคุณโดยเฉพาะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องโภชนาการ และก็เรื่องออกกำลังกาย เพื่อให้คุณสามารถใช้ชีวิตฟิตๆหุ่นดีได้ โดยที่ไม่ต้องลำบากอีกต่อไปครับ